ナマステ。
นามาสเต Fire เตรียมตัวให้พร้อมกับการผจญภัยครั้งใหม่ที่จะร้อนแรงแซ่บเวอร์กับภารกิจสุดป่วนพร้อมความฮาแบบไม่ยั้งกับเรื่องราวของพลังสุดลึกลับที่จะถูกปลุกให้มาเต้นอีกครั้ง ได้เวลาแล้วที่แก๊งคาซึคาเบะจะออกเดินทางสู่ประเทศอินเดียกับการแข่งขันคาซึคาเบะ Kids Entertainment Festival แต่เมื่อชินจังและผองเพื่อนมาเยือนทั้งที จะธรรมดาได้ไง
一緒に踊る楽しみ。
เมื่อพวกเขาได้พบกับประตูแห่งความลับพร้อมกับสิ่งลึกลับที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด มิตรภาพและสายสัมพันธ์ของพวกเขากำลังสั่นคลอนโบจังอาจต้องกล่าวคำอำลากับชินจังและผองเพื่อนหรือว่าครั้งนี้แก๊งคาซึคาเบะอาจจะต้องแตกลงและโบจังจะกลับมาพร้อมกับน้ำมูกย้อยในตำนานของเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าติดตามใน เครยอนชินจัง The Movie ตอนร้อนแรงแซ่บเวอร์แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์